ตอนนี้ขบวนรถชานเมืองนะคะขบวนที่ 301 นะคะ ตอนนี้กำลังออกจากสถานีบางซื่อแล้ว คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ มีอันต้อมกำลังมาออกไปทางนู้น คันนำ1119เหมือนเดิมเดิม ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่า 355 แขวงกททำจริงๆแล้วเป็นแขวงทบทำนะทุกคน เราเพิ่งรู้ เอ็ด มัน โอ้งามไหมวอย QSY นะคะ น่าจะเป็นหมายเลขเมื่อเช้านะคะ5245นะคะ หรือไปสลับตัวมาวะ แล้ว ลุ้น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 นะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวมันจะจอดนี่หว่า นั่นไงจอดแล้ว น่าจะเป็น5245นะคะ ขบวนรถเที่ยวขึ้นนะคะ เที่ยวต่อไปนะคะ เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 341 นะทุกคน รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีแก่งคอยนะคะ ทำโดยรถจาก GEA นะทุกคน 455 ไปแลก4554มาแน่เลยอ่ะ คือ4559ไปกับ985นะแล้ว4554โดนดึงเอากลับออกมา แน่ๆนะใช่ วันนี้เจอ4553 4555 4554นะทุกคน ว้าว โอ้ยเอาไปไหนนะ โอเคกทไม่มีรถ GA แล้วนะคะตอนนี้ ขบวนที่317นะคะวันนี้วิด โอ้ยเนาะอ้าว จอดไหม 1129ใช่หวีดฟุ้นจำได้ เฮ้ย มันกลับมาแล้วนี่หว่า เอ้ย1128ตกใจ คิดว่า1129 กลางคืน เนี่ยเอาหวีดดี เอาหวีดดีไปไว้ตรงกลางเพื่อ ไปค่ะ ก็เป็นคันสุดท้ายนะคะ ที่ออกจากกรุงเทพหัวลำโพง เอ้ยไม่ใช่ มี313มีขบวนหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ได้ตามนะคะเพราะมันมืดแล้วนะคะ ก็จบที่317เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ